ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคลังเอวะเมวะอิโตเรนตุสังกปา จันโทปนาระโสยะถามณิโชติระโสยะถา ตังปฏิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพปูเรนตุสังกัปปา จันโทปนะระโสยะถาโย สุขีทีฆายุโกภวะอภิวาทนาสีริสะนิจจังวุฑฒาปจายโน คนต้องสวดได้คณะดังโดยขุนดัง สวดดังละคร ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคลังเอวะสังกปา จันโทปนาระโสยะถามณิโชติระโสยะเปตานังอุปกัปปติอิจิตังปฏิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สมิจจตุสัพเพปุเรนตุสัง วาริวหาปุราปริปุเรนติสาคลังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติอิจิตังปฏิตังตุมหัง ขิปปะเมวะสมิจจตุ ปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพปูเรนตุสังกัปปา จันโทปัณณะระโสยะถามะณิโชติระโสยะ ยะถาวาริวะหาปูรา ปะริปูเรนติสาคะรังเอวะเมวะอิโตทินนังเปตานังอุปะกัปปะติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพปูเรนตุสังกัปปา จันโทปัณณะระโสยะถามะณิโชติระโสยะถา
ไปครับครับเราพร้อมกันกราบพระบูชาพระรัตนตรัยพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์และรับศีลฟังธรรมกันต่อไปครับ อิมินาสการเรนะ พุทธังปูเชมิปูเชมิ ข้าพเจ้าขอบูชา สการานิ อิมินาสการเรนะ สังฆังปูเชมิ ข้าพเจ้าขอบูชา พระสงฆ์สา มิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกยังพันเตวิสุงวิสุงรัตนาทายา ติสราเนนาสห ปัญจศีรานิยาจามา
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต คัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุขติงยันติ
สาธุ
สีเลนะโภค
ไว้ในพระพุทธศาสนา เพื่อเป็นพุทธบูชา ขออานิสงส์ แห่งการถวาย การบูรณะปฏิสังขรณ์พระเจดีย์ เพื่อเป็นพุทธบูชานี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย จงเป็นไปเพื่อประโยชน์ และความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลายด้วย แก่ปิยชนทั้งหลาย มีมารดาบิดาเป็นต้นด้วยอยู่กลางวางจ้องอย่าหลงตุงอำยาปริศาสจึงจะเลยโสตาความพระตราเขาเขาเจ้าสื่อเผาสื่อมันหูตันที่ตกโผถึงมาดถึงหอเทงที่เวงให้ตังทีป้าปีซ้อนส่องลุกสุกเมียงปันนามาศาสแสนอยากเอเลยร้อยหลานแล้วลูกกาติกาโน สาธุสาธุ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ หนึ่งเฮาสืบลำตามมาจะมือโจปู่ปานหมวนเฮา เฮาก็ ปื้นเปียกแฉแล้วถึงมาปีในนี้เขาเลย ทั้งวันทั้งนายหนีว่าป้าพร้อมกันเนี่ยอะไรเฮ็ดมาเป็น ว่าลูกกาจีตี จีจีตี จีตีท้ายวันไหนจีตีท้ายเอาท้ายมาเฮ็ดเอา ยุคที่ยุคตาสมมติว่าเป็นจีตี อย่างตะกาวเข้ามา มีอยู่ทางขวามือนะ จีตีหลงก็มี จีตีอ่อนก็มีเนาะจีตีอ่อนก็จีตีทรายเนาะ จีตีทรายไหน เป็นให้เราเป็นปีเป็นปีเนาะ ก็เพราะนั้นแหละ เนื้อมังคลาทุกไม่ว่า ปูจาจาปูจานิยานัมเอตัมมังคลมุตตมัง ว่ามาเจ้าไหน ก็เพื่อว่าเนื้อมังกลาสุอ้อยว่าเมียวเจดีปู่โจเพราะอะไรปู่โจพวกในจึง เป็นมังกลาโตมังกลาศพมังกลาเจอมาหังเผาหังมันเหยาวันนี้ เขาไหน อ่า จำหนังทุ่งจังเฮาพุทธภาษาตันสื่อลามตามกันมาเอาลองเลยจีตี ว่าลูกาเจตีในเป็นเตียวเฮ็ดตั้งดีมันกูกูปีกูปีสื่อลามตามมา อ่าข้าวพองข้าวยามพองอาจางเดือนสองเดือนในเอา ข้าวตั้งเตียวเลย มีว่าป้าพร้อมกันเลยเฮ็ดว่าลูกาเจตี ให้มีกว่ากูวานกูวาน เออในวันในมันในเนี่ยเป็นวันผาหวองเนาะ นะ ในวันผาหวองในเฮ็ดเป็นมาตั้งแต่ว่าทอกที่ก็น้องปาจันวันเตวันเหนือเลยมาพร้อมกันแล้วย่ำพ้องตัวใน ที่รู้เจตานยาวสมว่าในวันเหมือนใน อ่าคำพองก็ที่ว่า เออวันเจ้าจ้องเตอปล่อยมันมันพวกก็โอ้โหเอาที่ว่าตลาที่ว่า <laughs> มันมันสิได้ปล่อยมันเอามันทำโอ้โหช่างมันเป็นห่อที่ว่านั่นใจเจ้านั่นขาวเนาะ <laughs> อันใจเจ้านั่นกับ <coughs> มาบอกปองในสังขาเขาก็อืม เพราะอันเขาวนวินวนวินวนเจ้าหลงเนาะ เพราะ ป้อมผู้นำผู้ดีกันให้จี้จ้างกับปังป้านั่นห่อเนี่ยมันทำอยากเจอไว้ก็มีในหนาทำอยากเจอไว้ก็ เพราะว่าจี้มันเผลอในก็เขาวนจางอย่างยามากเมื่อวนจางบวชมาเหม่อนะ <laughs> อ่าปัดไปวนเจ้ากับป้อยกับป้อยดังสายเตอก่อนยาเป็นเจ้าโหตลาอันนั่นน่ะเจอแกเมียนั่น ยังมาบวชมาเหม่อไปหูร้องรู้เนาะอ่าที่ชมาเจ้าโหตลาเจ้าเมียวมาเนี่ยเออนั่นเป็นอันเนี่ย อันนั้นวันเหมือนในเขาบุญจางด้วยก็ว่าเออ โกงเป็นเจ้านั่น นี่แหละเขาบุญจางอย่างเป็นป้าเดีโพสาเมตตาตรานั่นยาเนาะ ร้านเดียวมันจางสร้างเจ้าหนึ่งไก่เจ้าหนาวบุญจางเป็นปาเลียเอายุคน้ำมังกลาสุกนั้นมาแล้ว เมื่อวันที่เขาลีปู่โจนั่นพวนเขาเลยปู่โจเป็นมังกลายาวเจ้าหลังว่าลูกกาเจดีในทุกวันเนี่ยเป็นเมื่อวันที่ลีปู่โจยาวอ่ะเดี๋ยวเขาจังเลยเอาเป็นทุ่งจังเขาเลยเหนียวสู่ลามตามมาตัวมันมือเดียวใน ย่อเจตีเจตีคำพองเจ็บ มีเจอทางว่า เฮ้หา เออ กองงู นั่นก็มีอยู่รู้ นี่ทำไมให้ตัวช่างจีจีใช่ของช่างเย้าอันนั้นเนี่ย เจ้าองค์เก่าอันนั้นก็จะไว้หนาเจตีในมันมีอยู่ พุทธเจตีธรรมเจตีนี่ นะ พุทธเจตีธรรมเจตีปริโภคเจตี นี่ มันมีอยู่มันเจตีเนี่ย มันมีอยู่เป็นปุ่มเป็นปุ่มธาตุเจตีนี่ อ่าธาตุเจตีนั่นเอาธาตุ นะธาตุยาหันตาเขาเนี่ยธาตุพิจิกาพุทธาเนี่ยธาตุพระเป็นเจ้าเท่านั้น ทางว่าแห่เจนั่นห้องว่าธาตุเจตี เดี๋ยวเจ้าจะกล่าวหันนั้นที่เข้ามาอันใหญ่ๆนั้นเอานั่นห้องว่าธาตุเจตี ธรรมนาธาตุพระ ธาตุพระเป็นเจ้าผู้เลยสังยาหันตาเขาเจ้าพิจิกาพุทธาเขาเจ้าหรือเลยสัง นั่นห้องว่าธาตุเจตี ยาอันเป็นว่าธรรมะเจตีนั่นทำเอา ความสั่งความสอนพระเป็นเจ้าตราโตเจ้าตั้งสิ่งที่นั่น รวมลงจูดตุ่มกันเฮียห้องว่าธรรมะเจตี ยากำเนี่ย อันเป็น ธาตุพระเป็นเจ้าตั้งสิ่งที่นั่นเสลสัง ในห้องว่าพุทธเจตี ยายังมีทางรู้กันอุปเทสเจตี ในการยกทูโตพระเป็นเจ้าจึงเขาที่เขาไว้กันอยู่นี่ในก็ห้องเจตีอุปเทสเจตี ว่า นี่เอายุคทูโตพระเป็นเจ้าทางพระเป็นเจ้านั้น พุทธรูปังยุคพระเป็นเจ้า อันนั้นก็เป็นเจตี ยาอันที่เขาเอามาเป็นตุ้งจามพระพุทธนี่สืบลามตามกันมาอยู่กูปีกูเบในห้องว่าวาลุกาเจตี แนวเจตีซ้าย เจตีซ้ายนี่ เดี๋ยวกำในกำของมันจะมีคำถามถามมาเลยเจตีเนี่ย มันจะมันจะมีอันที่ลีถามมัน อ่าเขาผมจ้างว่าที่จอมหนัง ที่ได้ ผู้อีออดที่ช้างล่างปัญหา กองชาย เอามาเป็นกองกันเนี่ยจังหวะเฮ็ดให้มันแหลมแหลมแห อันนั้นน่าจังหวะจีตีก็มันเหมือนกันตั้งอันเจอ่า เจตีเดียวอันใหญ่ๆกันก็แหลมแหลมเหมือนกัน ก็เลยอันที่มาปักมาจากมันเป็นเครื่องประดับเฮ็ดห่างมันเครื่องประดับของห่างดีมาแทงนั่นกว่า จังว่าอีหยังอีหยังก็ยังมันมีรองต้องประดับตกแต่งกูเมียวก้มตกแต่งก้มห่างดีละด้วยเอาคนเฮานี่ล่ะ ก้มตกแต่งก้มห่างดีไว้หรือ ตุ้มอันห่างดีดอมดีด้วยกันเลี้ยงมาเฮาตกแต่งเอาไว้น่ะ อ่า อันนั้นก็วนนันยาวอ่า ก้อยกะ ทำมีมาแข่ง ลองตกแต่งนั้น อ่า จังว่าเฮ็ดหังเป็นหุกเป็นหาง เฮ็ดเจอเห็นเมียวก็จะเอาเจงเป็นแคบมันหญ้าไว้นั่นก็ ซ้ำหางดีก็รู้เนาะ ซ้ำหางดีจังว่าเปียแก๊สเป็นอันนั้นเป็นอันไหนเป็นหางเป็นหางจังมันหางดีมาเนี่ยลองตกแต่ง อาปานมือหนังนั้นเต้เต้ก้อยน่ะลองในมันเพียงว่าน่ะคนเฮามัน มันลูกสาวพัฒนามาเรื่อยๆน่ะมันพัฒนาปีงก็ อ่า มันพัฒนาขึ้นกว่าปีงได้ปีงก็มันมีเจมาก็ใส่เจมามันมี หมูเฮ็ดนำมาก็ใส่นำมานั่นน่ะ เงาหักสักสีตีสก้ามันเต้เต้พวกในถึง มีหางหักเอากิ๊กไม่กิ่งตอกมาปักให้นั่นแน่เมื่อก่อนได้มีหงเมื่อก่อนได้มีเจก็มี ปกติตีเงาเต้เต้นำมีถังเอากิ่งไม้กิ่งตอกมาปักใส่ปักใส่ปักใส่นั่นแหละอ่าอะไรมาหางมาปักใส่นั่น อันนี้มือเหลียวในกระเบื้องที่มันเป็นไหนมาเนี่ย ก็หวังพัฒนามาเรื่อยๆอ่าเมืองคนเอาของขึ้นมาขึ้นมาติ๊กๆนั่นไปตั้งหมอก็หมอนำมาหมอนำมา จังหวะเป็นไหนมา ในนั่นกว่า ก็ได้เอากูปอกว่าเต็มเป็นไหนกันเนาะ อ่าเฮาบนจ้างไก่ญาเขาถามอ่ะไอ้หางมันอันไหนจองปักวันไหนอันไหนจองปักวันนั้นเนี่ย มันน่ะสาเหตุเต้ๆที่เป็นมันน่ะ มันเหมือนนั้นมาห้ามือกูปอกเผลอก็หันมาเจอ บ่ได้ถามเจ้านั่นเต็มเจอกว่าเนาะ เมื่อกูปอกได้เขาวนด้วยหรอก เมื่อตีจ้าตีเปลี่ยนมาเนี่ยมันที่ก็มีแหละลองเจอ่ะเช่นไรเจเขียวเจเหลืองเจเหลืองมีสีก็ยังก็ไปมีสีเขียวสีเหลืองก็ยังไปไปไปมีหรือมูมีว่าไว้หมดตัวก็ สีเขียวสีเหลืองก็ มีนั่นก็อ่ะ เออในกระเบื้องพัฒนามาเรื่อยๆจังหวะมันเป็นไหนมาเดี๋ยวหันกันเหลียวในนะ เดี๋ยวหันกันดีงี้ไม่เขาจวน จองย่อกำเนี่ย อันนี้สิ่งมันบ่ว่าในเจอ ว่า ก็เพราะว่า ว่าลูกกาเจดีก็เป็นเจดี เหมือนกัน ธรรมะเจดีก็เป็นเจดีเหมือนกัน อุปติสะเจดีนี่ก็เป็นเจดีเหมือนกัน อ่าพุทธเจดีนี่ก็เป็นเจดีเหมือนกันนี่ เออกองมูชายก็ อ่าอันนี้สิ่งมันก็ เขาเฮ็ดอยู่กูปีกูปีเขาก็เลยอันขามจ้าจามจ้าอันนี้สิ่งมัน อันนี้สิ่งมันก็ดี เหมือนกันหมดยาจ้าเขาเฮ็ดจากตีใหญ่นั่นนะเจดีลง เจดีลง มันเป็นอันเดียวกันจังว่าอันนี้สิ่งก็เลยเหมือนกันนั่นยา วัน อ่าก็สั่งแล้วจึงทำได้เฮ็ดหรือล่ะ ผมเฮ็ดได้ฮะ เฮ็ดก็ไรอยู่ ไว้น่ะมนุษย์ชาเขาอยู่รวมโฮมกันมาในเมื่อวันไหนถึง มนุษย์ชาเขาอยู่โฮมรวมกันมาเนี่ยมันจะมีกูคือคือใครเป็นคือสังก็เป็น ใครเป็นศาสนาสังก็เป็นมันจึงมี มันจึงมี ก็เพราะว่ามีอยู่ในโลกาในพวกไหนถึง ทุ่งจามและปเวรณี อันว่านั้นทุ่งจามและปเวรณีประเพณีอันว่านั้น มันมีกึกกับมนุษย์ชาเฮาในยา กูศาสนายักษ์ที่มีไว้นานที่มีที่จัดกว่าโกเมียวเมียวที่ห้องจึงกว่าโกเมียวเมียวนั่นเคย อ่าพอปุพุทธภาษาเขาก็เอามาเป็นเจ้าไหนน่ะลองเจ้าไหนน่ะเป็นว่ากำไหน ตั้งซับเขาสำห้องกันว่า วัฒนธรรมเนี่ย ธรรมก็คือเป็นการจ้างการกำลองเฮ็ดลองสร้างเขาเนี่ยนะธรรม วัฒนะนั่นก็จังว่า วัฒนะมันจะเจริญขึ้นเจริญขึ้นใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น เพราะว่าเอาตั้งหางดีก็หางดีขึ้นหางดีขึ้นนั่นกว่าด้วยหรอกแน่หันดีนะเพราะเขาด้วยวัฒนธรรมเนี่ยนะ วัฒนะนั้นก็วางใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นนั่นนะ เจริญขึ้นเจริญขึ้นธรรมก็คือการการเอาเฮ็ดเอาสร้าง เตจ้าเฮ็ดป้อยมันจ่าตีมันนั่นเมื่อเตจ้าเนี่ยอันปักโพเต็มเหมือนไหนที่ห่างที่ห่างให้ไว้ แหงก็บัว ก็มันมันไหลเจ้ามันมีวัฒนธรรมมันวันนั้น วัฒนธรรมบอกวางขึ้นที่ติ๊กเจริญขึ้นที่ติ๊กน่ะ แต่เมื่อเร็วในเก็มปุ่มมูลผมไว้นั่นอันนั้นอันนี้หันดีนะวัฒนธรรม มันเป็นวัฒนธรรม ย่อ คำแทงรองหนึ่งเกี่ยวกับวัฒนธรรม เพราะว่าในโลกาของเฮาเนี่ย ที่มี ที่อยู่รวมโฮมกันอยู่ใน เกื้อกือหื่นตื่นกันอยู่ตั้งสิ่งจะไหนนะ มันมีน่ะ เศรษฐกิจ การเมือง วัฒนธรรมเนี่ย มันมีอยู่สามขั้นตอนเนี่ยที่อยู่รวมโฮมกันเนี่ยนะ เศรษฐกิจนั้นภายเลี้ยงดูแต่หาผู้มีชีวิตตากว่า การเมืองนั้นตาเด็ก ปกครองกันหาผู้เป็นมุกเป็นจุ่ม วัฒนธรรมนั้นตาได้เฮ็ด อ่อนจันขึ้นหาเจริญขึ้นเจริญขึ้น นี่ มันมีอยู่ในก้อยก็บัวนั้นเฮียจึงต้องเฮ็ดหลา ก็เปิดมันเป็นวัฒนธรรม วัฒนธรรมในหมางเมียวเมียวใน เขา บ่จางถาม ก็เพราะว่า พอมาด้วยตี ติงข้องจอมกัน อยู่จอมกันนั่น วัฒนธรรมเนี่ยมันเป็นสายโมหะ อ่าที่ว่า จองแมนห้ามแมนห้านั้นอันนั้นจางก็ว่าหนึ่งกันไว้ เป็นสายโมหะ เออล่ะสายพวกเศรษฐกิจในทำเป็นสายโลภะไว้ ย่อพวก นี่ การเมืองไหนก็ทำเป็นสายโตเศร้าไว้ เจ้าเขาเลยใกล้หันหนุ่มเหอว่าเขาเถียงกันแล้วสะพานไห่หน้าลำหน้าเลี้ยงเสือกันเมื่อนั้นเป็นก็บอกว่าการเมืองมันเป็นสายโตซ่า ผมเอาโตซ่าใส่กันนั่นเป้กันเลย ได้เอาโตซ่าใส่กัน อย่าพวกสายเศรษฐกิจได้ว่าไอ้กำวิโลภาเนี่ยมันเป็นไรแท่งก็ สายเศรษฐกิจได้ผมมี ผมมีโลภาก็ทำเป็นกาอะไรมีก็เพิ่งเป็นสายมัน อย่างว่าสายวัฒนธรรมเนี่ยบางเมียวเมียว ที่เราก่อหางแง่เนี่ยจางวาไว้นะอันนั้นจางว่าก็เพิ่งเป็นสายโมหะ เออในวันเหมือนในที่เขาผมจางมาสลางในก็เพราะว่าย้ำพ้องตัวเดียวก็เลยสิบโมงครึ่งกันเนาะ อ่าสลางเราผมจางเลยอันนี้สั่งซาพระนำหมุนปุนพรเตียวเลยมาเฮ็ดไว้จากปีปีในผู้ว่าในจึงเขาก็เฮ็ดมากูปีกูปีอันนี้สั่งซาพระนำหมุนปุนพรมันก็เป็นในผู้ว่าในจึง อาเกียวนี่สั่งซาเลยรถถอยร้อยยานแปดเมียวดีเป็นเมียวดีหู้เมียวดีหันตั้งเสียงวินาศกัดกลางเสีย เสโตเสกิ้งเสวานเสอึ่งเสยองตั้งเสียงอะไรมีมาเหมือนเจ้งว่าเนื้อมังคลาจงว่าเขาเลยปู่โจ เมียวตีเขาเลยปู่โจเขาเลยปู่โจนเป็นมังคลาโตมังคลาเจอมาหังเผอหังมันสักกำลวยตา
สา ธุ
นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุท ธัสสะ เวโตอนุตตโร ปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวะติสวากขาโต ปัสสะตังเว ทิตาโพเวนโย เห โตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสัง
ปฏิคันหาตุ อัมหากัง ที่แด่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพระเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวายครับ อามิคาอ่านก็คำว่ามั่งแลเนาะขย้อนดูหลังมาปากแก้เนาะ ครับก็กราบเชิญคุณนพคุณ อ้อนพศรคุณแม่ดวงใจสวเลขา กราบเชิญครับ คุณยายคุณปุรณวิทย์พร้อมครอบครัว คุณยายคุณปุรณวิทย์พร้อมครอบครัวไทยประภาวสิทธิ์ คุณอุทัยประภาวสิทธิ์เรียนเชิญนะเนาะเชิญครับ คุณอุทัยมณีสกุลคุณลุงชัยชัยใหม่ คุณลุงชัยชัยใหม่ คุณทักษิณชัยเทพ คุณทักษิณชัยเทพ คุณพิรุณจันปางคุณพิรุณจันปาง เชิญครับ คุณละจิตดุดดาคุณละจิตดุดดา คุณลุงภูจันโอภาสคุณพยอมมหาวนา คุณพยอมมหาวนาเชิญครับท่านตัวแทนเจ้าคณะคุณทัชนีวันชัยเทพ คุณทัชนีวันชัยเทพประเสริฐ คุณยายปิญญะวังปัญญา คุณยายปิญญะวังปัญญา คุณพรศักดิ์คุณอารีรัตน์วาริน คุณคุณพ่อเท่าละศรีบัณฑิต คุณพ่อเท่าละศรีบัณฑิตเชิญครับ อ่าเสร็จแล้วก็ หมดแล้วเนาะคือว่าหลายปีหมดแล้วแต่ว่าปีกระโดดย้อนก็มาว่าเนาะอ่าก็น่าจะเต็มเลยมาเนาะจะเต็มเลยมาอ่าขยับจะนาทีเนาะ อ่ายับจะนาทีมาครับเนาะ
ก่อนเลยนั่นนั่นตัดคุณจองที่มีคุณโหจองกาแฟเอาเขาตัดไปเลยนั่นเอาเขาตัดไปเลยครับ อ๋อ อ่าไม่ครับไม่ไหวเพิ่มเพิ่มมดครับทำไมครับเจ้า จำกันเนาะ
ท่านผอ.บุญช่วยคันธิสารนวลโพธายี่ คุณยายศรีนวล คุณพรศักดิ์คุณอารีรัตน์วาริน คุณคุณพ่อเท่าละศรีบัณฑิต คุณพ่อเท่าละศรีบัณฑิตเชิญครับ อ่าเป็นอะไรก็ หมดอ่ะเนาะคือว่าอะไรกินหมดอ่ะแต่ว่าปีกระโหเกี่ยวกันมาว่าเนาะอ่าคนอาจจะเจ็บหรือมาเนาะจะเจ็บหรือมาอ่าขยับเจ้าหน้าที่เนาะ อ่ายับเจ้าหน้าที่มาครับ
ก่อนเลยนั่นนั่นตัดคุณจองที่มีคุณโหจองกาแฟเอาเขาตัดไปเลยนั่นเอาเขาตัดไปเลยครับ อ๋อ อ่าไม่ครับไม่ไหวเพิ่มเพิ่มมดครับทำไมครับเจ้า จำกันเนาะ
ปาปะกะโหตุสุปินังอาการตังธัมมานุภาเวนะวินาสเมตุยันตุนิเมตังอวมังคารัญจโยจามนาโกสกุณาสสะโตปาปะกะโหตุสุปินัง